ทำไมกูแกะไม่ได้วะ
ได้ได้เฮ้ย secret หรือเปล่า
แกะไม่ได้เท่ากับ secret
สวัสดีทุกคนจากจางเจียเจี้ยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นสุ่มปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ เย่ก็คือมีอ่า เข็มกลัดกับอะไรนะคะ
เข็มกลัดกับตัวการ์ดค่ะ น่าจะเป็นตัวโปสการ์ด
นี่ อ่าฮะ
นี่มันจะมีลายให้อยู่ทุกคนข้างหลัง
ใช
อันนี้คือโปสการ์ดส่วนอันนี้เป็นเข็มขัด
่
จะมี secret ด้วย เข็มขัดมี secret สองอัน
เออ
โปสการ์ดก็มีสองอันเหมือนกัน
เออ โอเค
ชีวิตติดสุ่ม
ชีวิตติดสุ่มภาคสองนะคะ
เย
เย้เดี๋ยวขอแกะก่อนนะคะถือให้หน่อย
เหน็บไว้
อ่ะเรามาดูเรา
ไม่เป็นไร
เหน็บไว้
มาดูกันน้องเดีย
ไม่เป็นไร
มีไอวอตลอดไอ
เรามาดูน้อง เอ้ยกูว่าถือไว้ก็ได้นะ
เออ
อ่ะเรามาดูน้องเดียกัน เปิดทีละคนเลยเหรอ หรือว่าจะเปิดพร้อมกันเลยเอ้ยเอาง้างง้างไว้ดีไหม
ใช่เปิดทีละคนอุ๊ย
แล้วหนึ่งสองสามก็หงายขึ้นมาเลย
ไม่
ไม่เหรอ
เออ ก็ได้นะ
เอ้ย อ่ะโอ
อ่า
นี่นี่อ่
เคได้ได้
เปิด
า เปิดข้างหลังเปิด
ได้อ่ะโอเคโอเค
อ่ากูเปิดแหละอ่ะ
ข้างหลัง
อ่ะเดี๋ยวง้างง้างก่อนง้าง
มามาดิ
ง้างก่อนง้างก่อนแล้วก็
ก่อน กูกูเปิดห่อหนึ่งแล้วกันนะกูเลือกห่อนี้
โอเค โอเค
อีกห่อหนึ่งค่อยไปเปิด
มีไอวอตลอไอ อืม
เออ มา มา แกะอันนี้ก่อน
แกะไงก่อนนะ
ไหนอ่ะ
แกะเยอะ เออเอาดิ
เดี๋ยวนะ
อืม
ทำไมกูแกะไม่ได้วะ
ได้ได้เฮ้ย secret หรือเปล่า
แกะไม่ได้เท่ากับ secret
นี่ไง
โอ้ย
โอ้ย หลับตาหลับตาเดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวเห็น เอาออกมาจากซองแล้วก็วางบนเตียงจะได้แบบ
เลิกก็คือดีเลย
มา
อีเหี้ยกูเห็นปีฟ้าแล้วมึงเหี้ยเหี้ย
เอาเหรอ มึงสีฟ้ามีหลายตัวเปล่า
เฮ้ย สีฟ้าคือหลานจ้าหรือเปล่า
มึงสีฟ้ามีหลายตัว มึงสีฟ้ามีหลายตัว
สีฟ้าคือหลานจ้าหรือเปล่าอุ้ย
สีฟ้ามีหลายตัวมึง
โอเค โอเค อ่ะ
มีสีหรือกูได้ secret สีฟ้าหรือเปล่า
อ่ะ
เออ
เอาการ์ดก่อน
เออ
เอาการ์ดก่อน
โอเค
เอาการ์ดก่อน
อ่ะ
โชว์
อย่าเพิ่ง
การ์ดก่อน
หนึ่งสองสามเราชูให้กล้องดูละโอเคหนึ่งสองสามเฮ้ย
เออ หนึ่งสองสาม
ใคร โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
เจียงเฉิ
ไม่
ไอ้
ง
ตัวเดียวกันเลยจินหลิงคนละ
เหี้ย จีน
โอ้
เวอร์ชัน
เจียงโอ้โห
จินหลิง
อุ้ย
จินหลิง
จีนหลิงกรอบทอง
แต่ว่าสวยอ่ะแต่สวย
โคตร โคตรน่ารัก
เออ
แต่สวยมาก
เลย ไม่แต่ว่าก็เป็นอันปกติ
เออ ใช่
นะ เจียงเฉิงก็
อ่าดูดู
อุ้ยสวยอ่ะ
เจียงเฉิงก็ปึกปึก
จินหลิง
สีฟ้าอะไรของมึง
ปกติ
กูเห็นเข็มกัดสีฟ้า
ไหนสีฟ้า อ๋อเก็บมาสีอ๋อ นี่ไงสีฟ้า อ่ะ
น่าน่ารักเกินอ่ะ เจียงเฉิงอ่ะโอ๊ยตายละ
เอ อ
จินหลิงสวยมากอันเนี้ยสวยมาก
จินหลิง
อ่ะ
เนี่ยมาเข็มกัดเข็มกัด
เข็มกัดต่อไหม
อ่ะมาค่ะ
เข็มกัดต่อ
กูเห็นแดงแล้ว ขอบแดง
อ่ะหนึ่งสองสาม
สองสามเฮ้ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ตายไปเลยเฮีย
เฮ้ย secret secret
ตี ตี โอ้ยเจี๊ย ยแต่ว่าอันนี้ได้เว่ยอิงน้องเว่ยอิงกระต่าย
เว้ยกับหลานจ้าน
ไม่ใช่อันนี้
เอาไม่ใช่
พี่พี่
กดเก้าเก้าสาธุ
พี่พี่
พี่จี้มึงอ่ะ
มึง moment moment นี้เป็นไงคะบอกแล้วว่ามันอะรู้มันอะดวงดีที่สุดแล้ว
ไม่ว่า ไม่ว่าจะสุ่มกาชาสุ่มเกมสุ่มสุ่มอะไรก็
พี่จี้
number one
เหลือเหลือเหลือสุ่มหวยแล้วกัน
number one
number one no หนึ่งไอ้
โอเค
โนหนึ่งโนหนึ่ง
เหี้ย no หนึ่งวิกูก็คือไม่มีตัวหลักเลยจ้า
โอ้โห
จินหลิงและสิทธิ์เอ่อท่านพี่นะคะ
เฮ้ยกูแกะอันนี้เลยดีกว่า
เออ
อ่ะมา
อ่ะมา
อ่ะ
เฮ้ย
อีกคอนเทนต์
ไอ้เหี้ยกูอยากแกะหมดเลย
เออแก่นี้ก็แก่
ห้ามแก่เล่นแก่เลย
โอเคโอเค
ดีมันก็แก่ดี
อุ้ยอยากกลับไปซื้อมาสุ่มใหม่อีก
ชีวิต
ชีวิตติดสุ่ม
ชีวิตติดสุ่ม
สนุกมากเลยอันอันอันเท่าไหร่วะสิบห้าบาทเอง
สิบห้า
เออชีวิตติดสุ่ม
สิบห้าหยวนเองอันเนี้ย
ชีวิตติดสุ่มตอนแรกแบบ
ไอ้เหี้ยมึงถ้ามึงได้ secret อีกแล้วนะ
มึงตอนแรกกับพี่จี้บอกว่าให้กูหยิบให้กูบอกมึงอะดีดวงดีสุดแล้วจ้า
เออใช่ค่ะ
หยิบเองเถอะ ได้ secret ขอจับขอจับนะ เอามาดิเอามาดู
อันนี้เนี่ย
เออนี่นะคะโอ้โห
อื
โอ้โห
ม
ดู
สีทอง
ดู
สีทองด้วยเหรอ
ดู ความ secret นี้
ไอ้นี่ไงผืนหลังเป็นสีทองทอง
ความ secret นี้คุณพระ
แกะยากจังเลยอ่ะ
มึงแกะอย่างงี้ดิแกะแกะอย่างเงี้ยงึกงอยอ่ะ
ไหน
ฉีกไปเลยก็ได้มึง
เนี่ยมันมีดำๆอยู่เนี่ยฝั่งดำๆเออ
อ่ะดำดำ
เออ
อ๋อเออว่ะ
อื
แกะง่าย
เออ
ม
อ่า
พอแกะเป็น
อืม
เฮ้ย
อย่าบอกว่า
เฮ้ยกรอบแดงอีกแล้ว เข็มขัดก่อน อ่ะเอาละ
เข็มกัดก่อนเอาเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ยใครอ่ะ
สองสาม ไม่เห็น
เอ้ยเวินหนิง
อ๋อ ไอ ไม่ใช่เหวินฉิง เหวินฉิง
เวินชิงเหรอ
เหวินฉิง
เหวินฉิงผู้หญิงป้าเหมือนผู้หญิงเลย
ไม่ไม่แน่ใจ
เหวินหนิงหรือเหวินฉิง
เวินฉิงไม่ใช่เวินหนิง
เหวินฉิง
โอเคโอเค
เอ้ยอาจจะเป็นเหวินหนิงก็ได้เหวินเอ้ยเหวินฉิงน่าจะตัวแดงข้างบน เออน่าจะเป็นเหวินหนิงแหละ
เวินหนิง
เออ
ไหนเหวินหนิงเวอร์ชั่นยิงธนูตอนเด็กนะคะตอนเด็กน้อย
เวินหนิง <coughs>
นี่น่ารัก
อ่ะ
การ์ด secret หรือเปล่า
รอบเนี้ยไม่ให้กล้องดูแล้วกูดูเอง
เออ
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้โห แต่น้อง
หลันซือจืย
แน่นอน
หลานซือจุย
หลานซือจุย
ทำไมได้แต่เบอร์แบบ
สีม่วง
ฮ่า
เวอร์จิบิ
น่ารักอยู่
น่ารัก
เออน่ารัก
เออน่ารัก
อุ้ยสิทธิ์พี
ชีวิตติด่สุ่ม โอ้โห
ฮะ
ไอเดียได้เหรอ
เออได้ท่านพี่ไง้
โอ
ชื่ออะไรนะหลานเลยนะ
หลัน
หลานซีเฉิน
หลันซีเฉิน
หลานซีเฉิน
ว้าว
ชื่อไม่ออกกูแกะอันนี้แหละกูอยากรู้
ไหนอะหลานจานกับเว่ยอิงกูเนี่ย
หลานซีเฉิน
เอาไอ้ดีกลับบ้านแล้วเก็บกลับบ้านไปแล้ว อุ้ยสวยมากเลยอ่
อุ้ยสวยอะกรอบท
เอ้ย
ะ
เราซื้ออันนี้มาแต่ว่าเราลืมอะว่า
อง
ว่า
มันคืออะไร
อันไหนมัน secret
ฮะ
อ๋อไม่รู้
เออไม่รู้อะมันไม่ได้บอก
<laughs> ซื้ออันนี้มาเหมือนกันแต่ไม่รู้อันไหนเอ้ยแต่เรากรีดหมดเพราะว่า
ได้อันไหนก็ดีหมด
ได้ไหนก็ดี
เพราะว่ามันเป็น เว่ยอิงกับหลานจ้านอุ้ย
หลานจาน อุ๊ย
เฮ้ย
อุ๊ย
ไม่
เฮ้ยโอ้โห
โห ไอ้
เลิศ
นี่มันสวยจังอะ
เหี้ยเออสวยอ่ะทุกคน
ใช่ไหม
อือหืออันนี้เป็นอีกอีกอัน
อันนี้
โชจ้า
หนึ่ง
เว่ยอิงเว่ยอิงอุ้ยได้เว่ยอิงแล้ว
อาจารย์ เออ
เมื่อกี้บ่นหาเว่ยอิงอยู่
อันนี
อันนี้เป็น
้
ถ้าเป็นรูปคู่อ่ะ
อุ๊ย
จะเป็นไอ้นี่
เชี่
ใครอ่ะ
อุ้ยหลาน
ยจานคู่กันคู่กันเอาคู่กันเร็วเอาคู่กัน
อุ้ยหลานจ้านสวยมาก
นี
นี่
แต่อันนี้เป็น่เข็มกลัด
ใช่อันนี้เข็มกลัดอันนี้แบบมีทองตก
อันนี้เป็นอะคริลิกแบบตั้งเฉย
ใช่แบบมีทองด้วยอุ้ยน่ารัก
อืม อุ้ยหลานจ้า
อุ้ยขอถือหน่อยค่ะ
น
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ยชีวิตสาววัยเกือบจะสามสิบ
ๆสามสิบ
ชีวิตสาววัยเกือบจะสามสิบ
และนี่คือ งานหลักไม่ใช่งานหลักไม่ใช่งานอดิเรกด้วยงานหลัก
นี่คือ นี่ นี่คือสมบัติของชีวิตสาววัยเกือบสามสิบ
ทุกคนอาจจะสุ่ม Pop Mart กันนะคะแต่เราไม่นะคะ
เราไม่ค่ะเราเราสุ่มนี่
อุ้ยชอบอ่ะ
เราเป็นสาววายสมองไหล
พี่จี้ทำไมมันเป็นคนแบบนี้อะมึง
นี่ เออมึงคนดวงดีมากเลยนะจีแต่ว่าเว้ยอิงหล่อมากขอดูหน่อย
no นี่นี่นี่ถ้าถ้าเลอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นรูปคู่เป็นเว่ยอิงกับหลานืจ้านคู่กัน
อ ม
อืม
วิถือโคมด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักอะ
นี่บอกใบ้เมืองต่อไปที่เราจะไปหรือเปล่าคะ
เมืองอะไรอะคะ
เมือง
จะไปเมืองไหนเหรอ
<laughs> จะไปเมืองไหนเหรอ
เมืองต่อไปมีน้ำตกอุ้ยเขาก็
อุ๊ยเขาก็รู้แล้ว
เขาก็เขาก็รู้แล้ว
อุ๊ยดูสิเอามาดูเอามาดูชุดเดียวกันเลยปะเนี่ยแบบสีแดงดำเนี่ย
คนละชุดอันนี้มีฮูดเอ้ย
เออแบบ
เอ้ยอันนี้มันฮูดอีกอันนึง
เนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้วทุกคน น่ารักมากเลยเห็นไหมจีจี้ถ้ามึงหยิบเองอ่ะก็อย่างเงี้ยแหละถ้าให้กูหยิบนี่เป็นอย่างนี้
น่ารัก
เฮ้ยตลาดซีเฉินก็หล่อ
เออหลานซีเฉิน กับน้อง
อันนี้น้องว่าอิงกระต่ายน่ารัก
จินหลิง เนี่ยพอพี่จี้บอกว่า เข็มกัดได้เข็มกัดกับโปสการ์ดเลยนะสองอย่างสิบห้าบาทเองกูบอกอ๋อเอาเลยจ้า นี่ไงมึงได้หน้าปก
เออ
มึงได้รูปหน้าปก secret ตรงไหน
ใช่ได้ร่มหน้าปกเลยเออมัน
ใช่
secret ตรงไหน
ไม่แต่มันไม่มีในนี้ไง
เออเออมันมันมันพี่จี้ได้รูปหน้าปกเลยเว้ยแต่มันไม่มีในนี้ก็คือ secret ตรงไหนอะ secret บอกใบ
<laughs>
อ๋อแล้วแล้วการ์ด
สีเขียว
secret น่าจะเป็นใบนี้แหละ
อ๋ออ๋อเอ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 อใช่
<laughs> ดังนั้น
น่าจะใช่แล้วแหละ
การ์ด secret ก็น่าจะเป็นใบนี้เหมือนกันนะคะโอเคเราสุ่มเสร็จแล้วนะคะโชว์หน่อย
ผลประกอบการ
ผลประกอบการวันนี้
ดีใจได้เบอร์อิงแหละ
เย้
อุ้ยโทษโทษโทษ
บ๊ายบาย แค่นี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ใช่ฝากกดไลค์รูปอัลบั้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อส่งเสริมดวงของทุกคนนะคะแล้วก็กดเก้าเก้าสาธุค่ะ
กดเก้าเก้าสาธุด้วยค่ะ
บูชาพี่จี้ได้เลยนะ
เย
เย
คะ บูชาพี่จี้ค่ะ
้
้